สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาย้ายกระถางปลูกมรกวักมรกตกันนะคะ กระถางนี้มันมันเล็กไปแล้วนะคะสำหรับกวักมรกตได้มาหลายวันแล้วค่ะ มีพี่พี่ให้มาแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง วันนี้ก็เปลี่ยนกระถางนะคะ โดยเอาดินลงไปก่อนครึ่งหนึ่งอันนี้อันนี้กระถางใหญ่มากนะคะ ทีนี้พอเอาดินใส่ไปแล้วใช่ไหมคะ ก็แกะ แล้วก็ต้องแกะอันนี้นะคะ แกะเขย่าเขย่าก่อนมันติดแน่นมากค่ะ รากเยอะมากกวักมรกตต้นนี้นะคะ โอ้ออกไหมเห็นนะ ออกยากเหลือเกินค่ะนี่ได้แล้วนะคะอ่ะแล้วก็มาวาง อันนี้ใบเหลืองแล้วหนึ่งใบเอาออกนะคะ เอาออกใบเหลือง ใบเหลืองเอาทิ้งไว้ก่อน อันนี้วางตรงกลางนะคะ ใส่ดินไปแล้วรอบหนึ่งก็กระถางเปล่าๆไปแล้วรอบหนึ่งทีนี้ ทีนี้ก็อาดินนะคะ ซื้ออันนี้มาอีกอันหนึ่งเป็น เป็นดินละโวนะคะ ดินละโวนี่มันจะเป็นเนื้อดำมากเป็นสีดำสำหรับปลูกต้นไม้นะคะทำยากเหลือเกินค่ะ กล้องหายเสื้อกล้องหายขา ขาตั้งกล้องหายนะคะ แล้วก็ขยำเอาดินใส่กระถาง ดูไม่เห็น นี่นะคะ ใส่ให้เต็ม ดินใส่ อันนี้เราใส่ไว้ก่อนแล้วนะคะ ลองลองก้นไว้ แล้วเป็นเป็นดินแบบดินละโว เป็นดินแกบอะค่ะ แกบผสมแล้วจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอีกอันนึงนะคะ ใช้ อันนี้กระถางใหญ่ต้องใช้ดินเยอะอยู่ปลูกใส่ให้ท่วมใช้มือเลยค่ะโอ้ยยังไม่ท่วมเลย มันเยอะมาก นี่น่าจะได้ละโอเค นี้นะคะเราปลูกใส่ดินเรียบร้อยแล้ว อ่ะ อันนี้ อันนี้เรา เอาดินใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้พอก่อนนะคะ เปลี่ยนกระถางกวักมรกต ก็รดน้ำ รดให้ชุ่มนะคะ รดให้ชุ่ม กวักมรกตไม่ต้องรดน้ำตลอดนะคะ รดให้ชุ่มประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ค่อยรดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า กวักมรกตจะชอบแบบชื้นๆนะคะ ไม่ชอบแบบน้ำเยอะ ไม่ชอบแบบน้ำขังรากเยอะด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้รอ รอน้ำซึม รอน้ำซึมลงไปนะคะ นี่ บัวรดน้ำ โห ดินเข้าไปอยู่ในเล็บดำปีเลย กวักมรกตของเรา เดี๋ยวจะอัพให้ดูนะคะ วันหลังๆว่ากวักมรกตเป็นยังไงบ้าง โอเค วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางตัวอื่นต่อ สวัสดีค่ะ